การปรับแต่ง Data Field หรือการจัดเรียง Layout ของหน้ากิจกรรมใหม่ สามารถทำได้โดยการไปที่กิจกรรมนั้นๆ จากนั้นกดปุ่มกลางด้านซ้ายค้างไว้ ไปที่ Run Setting Data Screen จะมีหน้าจอมากมายให้เลือก กดปุ่มบนด้านขวา Layout คือการเลือกรูปแบบ Data Field คือการเปลี่ยนช่องนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเวลา ระยะทาง หรือ Pace ก็สามารถเปลี่ยนได้ Reorder หรือการจัดเรียง จะเป็นการจัดเรียงใหม่ ว่าสิ่งที่เราเพิ่มเข้าไปอยากให้ไปอยู่ตรงไหนของหน้าจอ